ช่วงนี้พิเศษครับแถมให้ เริ่มจากพระเจ้าชายชาล หรือเจ้าฟ้าชายชาลนั่นเองก็เลยอะไรเจ้าชายเฮนรี่เจ้าชายวิลเลียมอะไรเงี้ยแต่งงานใช่ไหม อ่า ควีนอลิซาเบธน่าจะใช่นะโอ้โห สวยมากๆอันนี้ครับมหาตมะคานธี นี่ครับเหมาเจ๋อตุง นี่ครับแม่ชีเทเรซา อันนี้ครับโอ้โหสิงคโปร์เลยนะครับ ใช่ครับลีกวนยูครับผม สักหน่อยสักหน่อย เพราะว่ามีรูปสิงคโปร์ด้วย นะต้องเป็นท่านแน่นอน นะ โอ้โห แหมนั่งวางท่าไม่เหมือนใครเลยนะ โอ้โหไม่ธรรมดา นี่ครับดาไลลามะ นี่ครับผม แล้วก็เนลสันแมนเดลา ปัญญาอันเฉียบแหลมและจิตใจที่งดงามเป็นคุณสมบัติที่ยากจะอยู่ที่จะอยู่ในคนคนเดียวกัน โอ้โหแล้วก็นี่ครับโอ้โหว่าล้อเลียน นะ The Great Wall นะครับผม ได้ ประมาณนี้แหละครับโอเคเดี๋ยวออกแล้วนะ ออกแล้วเย่จบ